แหมมันจ้าซะเหลือเกินนะครับ เวลาโดนแดดนะครับ <laughs> ก็สวัสดีนะครับ อยู่กับช่องวุฒิเขมราฐรถไถซิ่งนะครับ SANY SY หนึ่งสามห้า C นะครับ ของเสียช้างนะครับ หรือว่าทีมงานชอจรินนะครับ ยิ่งถูกแดดยิ่งสวยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยชั่วโมงเข้าไปแล้วนะครับ สลักบุ้งกียังแน่นเหมือนเดิมนะครับ ยังเงียบเหมือนเพิ่งออกมาใหม่เลยนะฮะ ตัวนี้ใช้เป็นแคเรียหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็เลเลอร์ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดตัวนะครับสำหรับ โรลเลอร์เจ็ดนะครับ แคเรียหนึ่งนะครับ ขึ้นไปซะเยอะ <laughs> ตัวเดินแรงมากเลยครับ โอ้ ดูนะครับ โอ้ สุดยอดแท้หลาว ชมกันต่อนะครับ เมื่อกี้ผมเดินขึ้นมานะครับ ภาพมันอาจจะสั่นนะครับ ผมก็เลยต้องหยุดไว้นะ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ control นิ่มด้วยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ถือว่าสอบผ่านนะครับ ถ้า ถ้าจะใช้งานดีขนาดนี้นะครับ ผมว่ารุ่น รุ่น ที่ เขาเรียกว่ารถติดตลาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น คูบิโก้นะครับ หรือว่า โคซูนะครับ มีหนาวนะครับ เสื้อเหลืองๆนี่ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ เสี่ยช้างนะครับกำลังสั่งการลูกน้องนะฮะ เอากระแทกออก เปิดท่อเลยครับ อ๋อ ปล่อยน้ำใส่หน้าใหญ่ ต้องจิ้มดูก่อนนะครับ ไม่งั้นอันตรายนะครับ สำหรับซานี่นะครับ ปั๊มของเขานี่ถือว่าสุดยอดมากนะครับ เป็นปั๊ม เค เจ็ด วี นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าชั่วโมงนะครับ ไม่ ไม่ธรรมดานะครับ ถือว่างานเยอะนะครับ งานนี้เป็นงานของแมคโครล้วนๆนะครับ ไม่มีรถดัมวิ่งนะครับ ไม่ได้เจอกันกับทีมงานนี้ก็ถือว่าหลายเดือนแล้วนะครับ ตั้งแต่ไปถ่ายคลิปล่าสุดโน่นนะครับ น่าจะสองเดือนกว่าสามเดือน น่าจะประมาณสามเดือนนะครับ เสียว่ากำลังคุมคุมงานนะครับ <laughs> ดูนะครับการเดินคล่องตัวมากนะครับ แคเรียหนึ่งตัว roller เจ็ดตัวนะครับ ถือว่าตอนนี้ SANY นะครับเป็นรถที่ขาย ดี เกือบจะอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับเท่าที่เห็นในตาม Facebook นะครับ ซานี่ถือว่า สอบผ่านนะครับ ตาม Facebook นะครับจะมีแต่นะครับ ส่งซานี่ส่งซานี่นะครับก็ แหมถ้าจะขับดีขนาดนี้นะครับก็ไม่แปลกนะครับที่จะขายดีนะครับ ขับดีใช้ดีนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ control เบามากนะครับ ถือว่ายื้อได้ไกลอยู่นะครับสำหรับบูมางนะ ไกลนะครับขนาดว่า น่าจะ อาร์มธรรมดานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขออนุญาตพูดไม่เยอะนะครับ <laughs> จะให้ดูกันแบบ ดูกันแบบไม่รำคาญเสียงผมเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ SANY SY หนึ่งสามห้า C นะครับ ของทีมงานชอชลินนะครับ แม่ตั้งแต่เสียช้างแกซื้อรถมาเนี่ยยังไม่จอดสักวันนะครับ ดูจากอาการแล้วนะฮะ <laughs> หนึ่งพันห้าร้อยชั่วโมงนะครับ สุดยอดมากนะครับ เฮ้ย ภาพอาจจะสั่นนะครับ ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ หลบบีดนะครับ บีดตัวแรง <laughs> คันนี้ว่าจะขายนะครับ นี่นะฮะ ขาย Honda Beat นะครับ ไม่ใช่ Sany นะฮะ Sany ยังผ่อนงอนไม่หมดนะครับ ขายไม่ได้นะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ลากันไปกับ SANY SY หนึ่งสามห้า C นะครับ ของทีมงานชอวัชรินทร์นะครับ ก็ ต้องขอขอบคุณเสียช้างมากๆนะครับ ที่อนุญาตให้ถ่ายทำคลิปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสำหรับช่องวุฒิเขมราฐรถไถซิ่งนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้า อี พี หน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับผม